อันนี้ใบชะมวง
ค่ะใบชะมวง
มีสรรพคุณอะไรคะใบชะมวง
ละลายไขมัน
ละลายไขมันโอ้พอดีเป็นไขมันในเลือดสูงคุณแม่ขอใบหนึ่งมาดู ใบชะมวงเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้วันนี้อยู่ที่บ้านพ่อเลี่ยมนะคะ มาซื้อยาสมุนไพร
เอาใบใหญ่ๆอยู่ไหนอ่ะเจ๊ง ขอใบใหญ่ๆมาโชว์หน่อยสิ
อ่ะ นี่ ใบชะมวงสรรพคุณลดไขมัน
ไม่ใช่ ไม่ใหญ่อ่ะ
ลดไขมันในเลือดใช่ไหมคุณแม่
เอาใหญ่กว่านี้นะค่ะ
เออ
ลดไขมัน
อันนี้เราซอยแล้วเราเอาไปตากแดดหรือเราไปทำอะไรคุณแม่
เอาไปหั่นแล้วก็ไปตากแดดค่ะ
อ
ตากืแดดแล้วก็
ม
เราจะเอาใบเพฉลาดนะคะไม่ใบไม่อ่อนไม่แก่
อืม
โอ้โอ้โอ้มุมมุม
จะละเมิดลิขสิทธิ์ YouTube
เราจะเอาไม่เอาใบแก่นะคะเราจะเอาใบเพนี่เขาเรียกใบเพฉลาดถ้าทางยา
ใบเพฉลาดทำยา
ค่ะทำยา
ไม่แก่มากไม่อ่อนมาก
ค่ะ
อ๋อนี่ไง
กำลังเปรี้ยวดี
กำลังเปรี้ยวดี ซอยแล้วไปตากแดด
ค่ะตากแดด
ใช้ข้าวอย่างเดียวหรือมีส่วนผสมอื่นไหมคะแม่
มีพริกไทยดำค่ะ
มีพริกไทยดำ
พริกไทยดำป่น อัตราส่วนก็เท่ากัน
อัตราส่วนเท่ากัน
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1ถ้าสมมุติว่าใส่อันนี้1 5 5 5 ขีดก็ใส่พริกไทยดำ5 ขีด1 ขีดก็ใส่ 1 ขีด1 ต่อ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
1 นะคะ
ค่ะ
บางคนก็จะไม่เข้าใจคำว่า1 ต่อ 1
อืม
แล้วเราไปต้มหรือว่าไปชงแบบชาคะแม่
ก็มาอัดแคปซูลค่ะ
โอ้อัดแคปซูล
อัดแคปซูลข้าวเหนียว
อัดแคปซูลข้าวเหนียวที่นี่ทำขาย
ค่ะ ค่ะ
ขายยังไงคะแม่ร้อยละ
เม็ดละบาท
เม็ดละบาทร้อยละร้อย
ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ
เบอร์โทรค่ะแม่
ของ ต้องของแอนอ่ะ
ของหมอเหรอหรือในเพจนี่มีเพจไหม
มีเพจบ้านสวนออนซอน
บ้านเพจบ้านสวนออนซอนนะคะ inbox ไปที่เพจบ้านสวนออนซอนของพ่อเลี่ยมนะคะวันนี้คุณป้าก็มาซื้อยานี่แหละค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> พอดีมาเจอกำลังทำเลย
ช่วงนี้ใบอ่อนเราต้อง เก็บตากแห้งแล้วก็บดไว้ก่อน
นี่ค่ะ ไม่เห็นต้นเนาะต้นอยู่ไกลไหมแม่
อยู่หลังบ้าน
ต้นอยู่หลังบ้านเนาะ แต่ทุกคนก็คงรู้แหละใบชะมวงต้นชะมวง
รู้ใบชะมวงเนี่ย ที่ไปต้มหมูชะมวงไงต้มคนอีสานก็ต้มไก่ต้มปลาเขาก็จะเอา
นะ ต้มหมูชะมวงก็อร่อย เออ
มาใส่ให้มันเปรี้ยวพอดีเปรี้ยวอร่อย แล้วใบมันก็เปื่อยเราก็กินได้เลย
เออ เหมือนแบบว่าถ้าอีสานจะเรียกใบส้มโลเปล่าเนี่ย หรือคนละ
สมมงสมมง
ใบส้มโมงเนาะ
บักโมง
บักโมงบักโมง อ๋อ เดี๋ยวจัดไปสัก100แล้วกินวันกี่แคปซูลแม่
เช้าสองเย็นสองก่อนอาหารค่ะ
เช้าสองก่อนอาหาร
ค่ะ
เอาสัก 200
ค่ะ ลดไขมันเนี่ยลดน้ำหนักอ่ะ
ลดน้ำหนักด้วย
50 เม็ดลดได้2 กิโล
50ลดได้2 กิโลเดี๋ยวคุณป้าค่ะเราจะ กินให้คุณผู้ชมดูนะคะ โอ้โหเจอของดีแล้วมาบ่อยเลยไม่เห็นเลยเนี่ย บ้านคุณพ่อเลี่ยมทำสมุนไพรอันนี้แก่นอะไรนะแม่
แก่นฝางค่ะ
แก่นฝางมีสรรพคุณอะไรแม่
บำรุงเลือดบำรุงปอดดอกหลอดลมอักเสบ
อ๋อ
แก้ไอจะทำเป็นยาแก้ไอด้วย
อันนี้ยาแก้ไอแก่นฝางต้มน้ำดื่ม
ที่ต้มน้ำดื่มก็จะช่วยบำรุงเลือด
และนี่ดอกอะไรแม่
ดอกสาร ใช่ไหม
สารพี
สารพี
สารพีเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
เนี่ยนั่นต้นน่ะนั่นน่ะต้น
ต้นอยู่นู่นนะครับ
เก็บไว้ต้มเป็นชาจะบำรุงหัวใจค่ะ
อ๋อ
เกสรทั้งห้า
เกสรทั้งห้า
มีมะลิ
บำรุงหัวใจ
บัวหลวงมะลิ
อ๋อ
พิกุลบุญนาค
พิกุลบุญนาค
สารพี
อ๋อ
สารพี
สารพีมะลิสารพีมะลิบัวหลวงพิกุลบุญนาค
ค่ะ
ครับ
ห้าเกสรเกสรทั้งห้า
บำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจ โอ้โห แล้วตากแดดแล้วก็ยังไงคะแม่เกสรทั้งห้า
ก็เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้แล้วต้ม
ค่ะชง
ชงชาดื่ม
ค่ะ
สมุนไพร สารพี ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่เขาเพลงเขาชมดอกไม้สารพงสารพี
จำปากกาจำปาจำปี
แต่แม่ยังร้องได้
นู่นนู่นมาเก็บ
โรงงานผลิตยาแก้ไอนะพี่น้อง แก่นฝาง
ผมจะบอกโรงงานเลยครับทำกันในครัวนี่แหละ
อืม
<laughs> พูดขำๆ <laughs> โอ้ยดูหอมกระเทียมดิอีหลงตรงเตงเลยเต็มเลย
ไว้กินเองใช้เอง
กินเองใช้เองเศรษฐกิจในครัวเรือน
จ้ะ
แบบพึ่งพาตนเองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครบวงจร คนมาดูงานแทบจะ ไม่ว่างเว้นเนี่ย จะมาเดือนที่แล้วก็เหมือนมีอบรมใช่ไหมจำได้
ใช่ค่ะ นี่ก็วันที่25นี่ก็มีมาจาก ไหนล่ะพี่
25มาถ่ายนะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นั่นน่ะ ที่อยู่ใน
ต้องดูบนกระดานนะครับ
ที่กระดาน
เพราะโน้ตไว้บนกระดานอยู่แล้ว
นี่จ้ะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะมีมาแบบ
ชะมวงเป็นแคปซูล นะคะ
เป็นครอบครัว
แนะนำเลยอย่าทำกิน มันยุ่งยาก
<laughs>
สั่งบ้านสวนออนซอนง่ายดี
โอ้แต่ที่นี่ บอกให้ทำกินเองนะคะ
<laughs> ก็จะไม่ มันไอ้นี่ไง
จะได้รู้ว่ามันยากไหม
รู้สิแม่
แค่ผงชะมวงก็ยากแล้ว
อะไรมันได้มาง่ายๆมันก็จะง่ายไป
จ้ะ
ให้ทำรู้สึกยังไง
อืม
แมงมันเยอะก็เลยปิดหน้าเนี่ย
อืม แมง
อืม
แมงหวีแมงขี้นากเนาะ
ค่ะ
อืมดูคุณแม่ซอย แม่ไม่เอาเล็บนะแม่ไม่เอานิ้วด้วยนะแม่นะ
ไม่ ไม่เอาค่ะไม่เอาสีแดง
<laughs>
เอาแต่สีเขียว
แล้วคุณพ่อเลี่ยมไปไหนเนี่ย
ไปสวน
อ
แกืก็ไปสวนกวาดใบไม้กองหมักทำปุ๋ยเอาไว้ปลูก
ม อืม
25 26คน
ผัก
อืม
เยอะไหม กี่คน
ค่ะ 25 20 คน
เขาให้มาไอ้ถ่ายวิดีโอไหมแม่ ต้องถามหมอ ที่เขามากลุ่มอ่ะเราเป็นคนนอกอ่ะเรามาสังเกตการณ์
อ๋อ อืมถามหมอดีกว่าครับ
เนาะ
อืม
เพราะว่า มันเป็นอบรมของบ้านนี้อะครับ
อืม
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าคอร์สมัน
25นี่ไม่ใช่
ผมไม่รู้ไงแม่ว่าคอร์สอะไร
ส
อืม
25 นี่มีแขกมาสปก
วก ไม่รู้อบรมอะไร
อ๋อ
อืมมา
ต้องถามหมอก็ได้ อ่ะมาได้ก็มามาไม่ได้เราก็ไมุ่มา
ค ณแม่อยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่เกาะขนุนนี่ค่ะ
อ้าวเหรอ
จ้า
ใกล้ๆนี่เนาะ
มาหาหมอประจำหน่อย
วิ่งรถประมาณชั่วโมง
รู้อยู่แต่หนูไม่เคยถาม
อืม
จำได้อยู่ค่ะ แต่ไม่เคยถามว่าอยู่ไหนเกาะขนุน
ครับ
จ้ะ
ในตลาดหรือว่า
อยู่แถวแถว
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเกาะขนุน
อืม เกาะขนุน
ขอขนมทางสนามชัยนู่นน่ะนะแม่ใช่ไหม
อืม อืมทางไปพนมไง
อืมใช่ทางไปพนม
ผมว่าผมผ่านๆอยู่บ้าง
เออ
ข้ามสี่แยกไปนู่นน่ะ
เกาะขนุนน่ะที่ตลาดนั่นละ
อ่า
อ๋อ มีลูกศิษย์พ่ออยู่ ตรงหน้า แต่เขาเป็นคนจันทบุรีไง
อ่า
เขามีพื้นฐานเดิมอยู่
อืม
ครับ
แล้วไง
อันนี้ต้นอะไรนี่
ก็ แถวน้ำชัยก็ปลูกกันเยอะทุเรียนนะ
อันนั้นกินใบได้นะคะโป่งฟ้าเอาใบมาเคี้ยวได้นะคุณแม่
โอ้ใบโป่งฟ้า
ค่ะจะช่วย ระบบ ลมหายใจ
โอ้โป่งฟ้าช่วยระบบลมหายใจ
แก้ภูมิแพ้
เนี่ยยายเป็นภูมิแพ้
โอ้เป็นภูมิแพ้
ลองเคี้ยวดูนะคะ
เออคุณยายเนี่ย
โล่งเลย เอาใบ
อากาศเปลี่ยนไม่ได้เลย
ไปรอบนี้เออรู้สึกว่าหน้าตา ดีขึ้นเมื่อก่อน เป็นหวัดบ่อยเนาะตาก็จะบวม
อืม
จามไอจามอย่างเงี้ย
เคี้ยวกินแล้วโล่งคอเนี่ย
กิน
กินเหมือนแฮกรสชาติก็เหมือนแฮกเลย อืม ใบโป่งฟ้า นี่นะใบชัดๆเคี้ยวใบประมาณเนี้ย
โอ้กินไม่ได้หรอกป่าช้าเหงาก็กินได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อะไรขมๆกินได้หมดแล้วพอมันไม่สบายอ่ะเป็นโรคไปหาหมอบ่อย
อ่า
ไม่อยากไปหาหมอ
อืม
ยา
ก็ใช้น้ำมันกับหมอพงด้วยแหละ
ยาหมอแผนปัจจุบันกินแล้วไม่ดีก็ตับ ไต
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาก็มีชาต้ม ต้มใส่กาเลยนะกาใบใหญ่ก็ประมาณนี้เลย
ได้รู้จักสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้มาบ้านพ่อเลี่ยมนะคะ บ้านสวนออนซอนนะคะ เนี่ยใบโป่งฟ้านะคะ กินแก้ภูมิแพ้แก้หอบหืด กินแล้วโล่งคอเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ